ขอเบิ่งก่อน
ตำโคราชนะคะ
อ๋อตำโคราช
จ้ะ
สวัสดีครับทุกคนอยู่ที่ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกอีกแล้วนะครับเจ๊เล็กสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้าที่สดใสเช่นเดิมนะฮะ <laughs> ยามเช้าที่สดใสย่อมมากับแดดที่แจ่มจ้านะฮะ มาถึงปุ๊บทุกคนก็ได้ดูแม่ยำเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ปูม้ากลับบ้านค่ะเจ็ดสิบบาท
อ๋อ เป็นปูม้ากลับบ้านนะฮะเจ็ดสิบบาทเนาะ
ไม่นา
ถ้างั้นแม่ทำนู่นทำนี่เราไปดูวัตถุดิบกันดีกว่านะฮะทุกคน แต่ก่อนดูวัตถุดิบขอเบิ่งก่อน
น้ำยำ
<laughs> อืม ไม่ใช่คาราเมลผสมน้ำตาลมะพร้าวนะฮะ <laughs> แล้วกันนี้เป็นมะนาวนะฮะ
<laughs> อ่ะ
อืม นี่นะฮะทุกคน อันนี้เป็นเผ็ดระดับน่าจะเผ็ดน้อยเลยเนาะ
ไม่ไม่
อ๋อ
มีมีหลายแบบมีเผ็ดน้อยกับเผ็ดกลาง
อ๋อ มีเผ็ดน้อยเผ็ดกลาง
จ้ะแม่จะทำเผ็ดน้อยไว้ก่อน
อืม อันนี้ก็กลับบ้านเช่นกันนะฮะ
ใช่ค่ะน้อยนาลูก
ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่านะครับ วันนี้แม่โชว์อะไรไว้หน้าร้านบ้างนะฮะทุกคน อ่า นี่มาที่ถาดแรกเลยนะครับ ก็เป็นไข่แดงนะฮะทุกคน อ่า ต่อด้วยไข่หมึกนะฮะ อ๋อ อันนู้นข้างในก็จะเป็นหอยแครงนะฮะ นางรม หอยนางรมนะฮะ ไข่ปูนะครับ แล้วก็เป็นแซลมอนอาจจะไม่ค่อยชัดนิดหนึ่งนะ เพราะว่าแผงกั้นแม่พอโดนไอความเย็นมันก็จะมัวๆนิดหนึ่งนะฮะ กล้ามปูนะครับไข่ปลานะฮะ
ไปลูกไป
อืม นี่ครับมาด้วยไหลบัวนะฮะ อ๋อ นี่พริกเผา พริกเผาแม่ใช้ยี่ห้อนี้นะฮะทุกคน แล้วก็เป็นน้องแมว <laughs> อ๋อ แล้วก็ไข่ ไข่เค็มนะฮะ ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้านะครับ แล้วก็เป็นหอยดองนะ หอยดองตำส้มตำนะฮะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะครับ ทุกคนบรรยากาศร้านคร่าวๆนะฮะ ใครมาร้านเจ๊เล็กก็ search ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกได้เลยนะฮะ เจ๊ก็จะเจอ จี พี เอส ก็เจอเลยนะครับ ทุกคนหรือ search มาที่วัดเกาะหลักก็ได้นะครับ แล้วก็จอดรถไว้ที่วัดเกาะหลักนะ เพื่อให้สะดวกต่อการจราจรนะครับ แล้วก็เดินมา อยู่ประมาณห่างกันประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะฮะ จากวัดเกาะหลักมาร้านเจ๊เล็กนะครับ อ่า เป็นเมนูไก่ยอนะฮะ อ๋อ มีไข่ปลาด้วยนะฮะ
ใช่ สองอย่างร้อย ร้อยสี่สิบบาทจ้ะ
อ๋อ จับคู่สองอย่างหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะฮะ
จ้ะ
เป็นไข่ปลาเรียวเซียวนะฮะกับไก่ยอนะฮะ
ค่ะน้อยนา
จับคู่สองอย่างหนึ่งร้อยสี่สิบนะ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ข้าวโพดมะม่วงไหลบัว หรือจะใส่ทั้งสามเลยก็ได้นะฮะ
อ่ะ
หรือจะเป็นคู่กับผลไม้ก็ได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ก็ดูดูความเหมาะสมทุกอย่างอะค่ะ
ครับ
อืม
อืม
จะหยดให้หวาน
ไข่น้ำปลาร้าอยู่ตรงหน้าเรานี่เองนะฮะ อือหือ
เดี๋ยวจะชิม ลูกค้าไม่ทานหวาน
อืม ไม่หวานเลยเหรอแม่ หรือว่าหวานน้อย
ไม่เอาหวานลูก
โอ้ ไม่ติดหวานเลยนะ
อือหือ
อืม อันนี้คือแบบว่าไม่เอาหวานเลยนะฮะ เอาแบบแค่เปรี้ยวเค็มพอเนาะ
ใช่ อือหือ ไม่ติด
อืม นี่นะฮะ
ตำโคราชนะคะ
อ๋อ ตำโคราช
จ้ะ สี่สิบบาทค่ะ
อืม
อ่าหน้านะคะ
สี่สิบบาทนะฮะตำโคราชนะครับ
จ้ะ ก็ตำปูปลาร้าเอาตำส้มก่อนนะ หมัก
อืม หม้อพิเศษ <laughs> อืม โอ้ยหอม <laughs> แล้วพวกยืนตรงเนี้ยทุกคน ใครมามุมนี้ก็จะรู้นะครับว่ามุมนี้มันทรมานขนาดไหนนะฮะ มันแบบว่าโอ้ยยืนยืนไปน้ำลายไหลไปนะฮะ <laughs> อือหือ อันนี้คือซั่วปูปลาร้าไหมแม่
ใช่ลูก
อ๋อซั่วปูปลาร้า ซั่วปูปลาร้าสี่สิบบาทเหมือนกันนะครับ
ใช่ลูก สี่สิบบาทเหมือนกับตำโคราชนะลูกนะ
ครับ
สองถ้วยเนี้ยเจ้าเดียวกันค่ะแปดสิบบาท
อ๋อ สองถ้วยนี้แปดสิบบาทนะครับ
จ้ะ
ตำโคราชเมื่อกี้กับซั่วปูปลาร้านะฮะ อืมมันคือเมนูอะไร อืมเป็นไงทุกคนใส่มาก
สวัสดีค่ะพี่เต้เขียวอ่ะ
อ่านี่นะฮะ
ค่ะไม่ไปแล้วนะ
ปูม้าสามตัวสองร้อยนะฮะ อืม อุ้ยนี่คือเท่าไหร่นะแม่
อันนี้ครึ่งตัวค่ะ
อ๋อครึ่งตัวนะฮะ
จ้ะอันนี้ คุณลูกค้าท่านนี้เดี๋ยวจะมาทานเที่ยง
อืม
สั่งมาเกือบยี่สิบรายการ
โอ
มาทานที่นี่แปดรายการ
้ อ่ะฮะ
สั่งกลับสิบสองแต่เราต้องทำก่อนเพราะถ้าเราใจเย็น
อ๋อ
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> เวลาไม่ลอยท่าเนาะ
ค่ะค่ะ แล้วเจ้านี้ข้าวโพดไม่เอาแบบปาดไปเอาทั้งฝัก
<laughs> อ๋อ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอุ่นเดี๋ยวไปปาดเอง
เหมือนจะคุ้นๆนะเหมือนจะมีคุ้นๆอยู่ อ่าเหมือนจะมีคุ้นๆอยู่นะลูกค้าที่เคยสั่งแบบไม่ต้องปาดนะเอายกฝักไปเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะน้อยหน่าลูกติดนะอันนี้ของคุณมาเนนะ
อ่า
ถั่วพูกุ้งสุก กุ้งสุก
แมงดาแม่เพิ่งต้มเสร็จใหม่ๆเมื่อเช้าเลยนะครับทุกคนวันนี้ลงกี่ตัวเอ่ย
ได้
ยี่ห้าไหมแม่วันนี้
ประมาณนั้นละค่ะ
อ่าประมาณยี่สิบกว่าเนาะแต่ก็คือยี่สิบอัพนะฮะ
จ้ะ
เพราะผู้แก่ไปส่องในครัวมาแล้วนะก็ยังมีต้มอยู่นะยังมีต้มอยู่อีกหม้อใหญ่ๆเลยอ่ะ
ค่ะดูแลนะลูกนะ
เอาง่ายๆก็คือเรียกง่ายๆนะฮะต้มหม้อวัดนะฮะ
ค่ะอะไรนะลูก
<laughs> ต้มใส่หม้อวัดนะฮะ
เนี่ยลูกค้าท่านนี้นะคะเจ้าที่หนูทำเนี่ย จะชอบมารถตู้ส่วนตัวแล้วก็มาเฝ้าตอนเปิดร้านเลย
อืม
ไม่เร่งค่ะแต่แค่ยืนเฝ้า
<laughs> ประมาณว่าเจ๊เล็กไม่ต้องรีบนะแต่เร็วๆใช่ไหมฮะ
แต่เป็นลูกค้าผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่เลยนะคะ ท่านนี้ต้องดูคลิปคุณเม่ามอยเพราะสั่งว่าจะทานปลากระพงทอดราดน้ำปลา
อืม อ๋อ อยากได้ปลากะพงทอดน้ำปลาใช่ไหมแม่
ค่ะ
เพราะที่ร้านยังไม่มีใครได้ทานนะครับ
ยังยัง
พี่เมาได้ทานท่านแรกนะครับ
อ่าจุนนะ อยากทานอะไรที่เป็นพิเศษหนูจะบอกคุณจุนให้หนูชอบทำอาหาร ประเภทปูผัดพริกไทยดำ ปูม้าผัดผงกะหรี่หรือปูผัดขึ้นช่ายอ่ะ คุณอยากทานรสชาติประมาณไหนคุณเน้นมาเลย หนูหนูตื่นเช้าเดี๋ยวนี้หนูลงตัวแล้วค่ะกับการจัดร้านหนูเหลือเวลาไปแต่งตัว คุณสั่งน้องไว้ แต่ว่าถ้าถ้าตอนหนูทำอย่างเงี้ยหนูไปทำไม่ได้หนูต้องทำไว้ให้คุณพอคุณมาให้คนอุ่นคุณได้ทาน นะ พี่ขาเผ็ดพอดีพอดี อันนี้ ไข่ปลา มัม อันนี้ลูกค้าพิเศษค่ะน้องเป็นเด็กนักเรียนค่ะ
อืม ครับ
เอาน้องเอาน้องร้อยยี่สิบบาท
อืม
ได้ค่ะนะคุณน้องเอาข้าวเหนียวสิบบาทด้วยเป็นร้อยสามสิบ
<laughs>
อ่าไหนดูอายุน้องก่อน
ขออนุญาตติดกล้องนิดหนึ่งนะครับ
ทานคนเดียว
<laughs> มาคนเดียวนะ
เป็นไงคะที่ร้านรสชาติ
อร่อยมากครับผม
หยอกหยอกก็ลูกค้าประจำค่ะ
ลูกค้าประจำ
ทานท่านเดียวแล้วทานไม่เยอะ
อืม
นะเด็กๆพี่เสื้อเขียวค่ะไปแก้มมั้งไหมคะ หน่อยหนึ่ง
<laughs> ไม่งั้นไม่ให้กลับ <chuckles> ไม่งั้นไม่ให้กลับนะครับ <chuckles>
ไม่ทานกันตั้งแต่ชื่อยังไม่ติดตลาดนะ
อ๋อ
แล้วคุณลูกค้าท่านนี้ไม่ได้ติดโซเชียล
เรียกได้ว่ากิน อา
เราขายมาสิบกว่าวันเพิ่งขับรถผ่านเห็นเราหรอกล่ะ
อืม อ๋อ <laughs>
สวัสดีค่ะพี่ จ้า มัน
อืม
อ่าก้ามปูกุ้งสุก
โอ้โฮ นี่แม่ทำนู่นทำนี่นะ ของออร์เดอร์กลับบ้านนะเนี่ย
ก้าม
เดี๋ยวเรา มาลุ้นกันอีกทีคือตอน ห้าร้อยนะครับทุกคน
กุ้งสุก
ระหว่างนี้ก็ดู ปอะไรไปเรื่อย
เนี่ยห้าร้อยเนี่ย
ๆก่อนนะครับ อ๋อ นี่เลยใช่ไหมแม่อันนี้เฉพาะวัตถุดิบใช่ไหมครับ?
ไข่ปลาใช่ลูก จ้ะ
อืม
ไข่ปลา
อืมไข่ปูนะฮะ
ไข่ปู ไข่ปู ก้าม กุ้งสุก เดี๋ยวค่ะกุ้งสุกแซลมอนแกงไข่แดงได้แล้ว
อืม อ๋อ ไข่ปลาไข่ปูนะครับไข่แดงนะฮะ แล้วก็แซลมอนกุ้งสุกก้ามใช่ไหมแม่
ค่ะ ค่ะ
คือเซตห้าร้อยเนี่ยสามารถเลือกได้หกเจ็ดอย่างนะครับ
จ้ะ
หรือใครจะสะดวกสั่งห้าอย่างก็ได้แต่ในราคาห้าร้อยก็ได้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยคือถ้าสั่งเจ็ดอย่างแม่ก็จะจับนู่นนิดนี่หน่อยนะครับพอประมาณเนาะแต่จับนู่นนิดนี่หน่อยนี่ก็ว่าของแต่ละอย่างไม่ใช่ของไซส์เล็กๆนะฮะ
จ้ะ
บอกเลยว่าไม่ได้เล็กสมชื่อเนาะ <laughs>
<laughs> อะไรนะ
อืมเดี๋ยวไปดูกันนะฮะทุกคนอ่านี่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมีคู่กับน้ำยำใส่ขวดไปด้วยเนาะ
ปรุง ทุกอย่างคือไม่ใส่พริกให้แยกพริก
อืมคือทุกอย่างแยกพริกเลยนะฮะแล้วตอนนี้ระหว่างที่ร้านไม่มีลูกค้านะฮะก็มีลูกค้าโทรจองแล้วนะโทรจองโต๊ะรอไว้เลยนะครับอ่านี่ก็น้ำยำไปแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวมีแม่แยกพริกไปให้ด้วยนะครับ
เอามามา ไม่ใส่พริกนะฮะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าวนะฮะไม่ใช่น้ำตาลเคี่ยวของแม่นะสีคล้ายๆกันเลยอ่ะ
เป็นน้ำยำค่ะ
อ่า
ไม่ไม่ใส่พริก
อ่า เป็นน้ำยำที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยแต่แค่ไม่ได้ใส่พริกเพราะลูกค้ากำกับมาว่าแยกพริกทุกอย่างเลยนะครับอ่าฮะนี่นะฮะทุกคนและนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายแทบจะไม่มีโต๊ะว่างเลยนะนี่นะฮะโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ฟุกเองก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe <laughs> แล้วก็กดแชร์ให้ช่องฟุกกันด้วยนะครับใครที่อยากมาทานยำร้านเจ๊เล็กนะ
เอาน้อยหน่าไหมลูก เอาข้าวโพดเป็นฝัก
search จี พี เอส มาได้เลยนะครับร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะฮะพิกัดจะอยู่หน้ากองบินห้าก่อนถึงกองบินห้านะฮะหนึ่งร้อยเมตรนะฮะ
น่าชุดแรกรู้สึกแม่ยังไม่ได้กินมะม่วงนะ
ถ้าใครเดินทางมานะครับ search วัดเกาะหลักก็ได้นะครับจอดรถไว้ที่วัดเกาะหลักแล้วก็เดินมาก็ได้นะครับวัดเกาะหลักกับร้านเจ๊เล็กห่างกันประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะฮะทุกคน
เอาลูกอ่ะ
เพื่อให้สะดวกต่อการจราจรนะรบกวนจอดไว้ที่วัดเกาะหลักเลยนะครับ
อ่า อ่าเนี่ยแหละรวมกันหมดเลยแล้วก็แจ้งกินมามีนะ
อ่าแล้วก็ใครที่อยากทานยำร้านเจ๊เล็กนะสำหรับ เอฟ ซี ต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกเดินทางมาทานนะครับ
รวมกัน อันนี้ลูกไข่ พอแล้ว
ที่ซันยังมีบริการรับหิ้วอยู่นะครับ ก็คือรับหิ้วต่อวันวันละสิบท่านเท่านั้นนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ตอนนี้คิวอาทิตย์หน้าเต็มแล้วนะฮะ รู้สึกว่าจะต้องเป็นอีกสองอาทิตย์เลยนะครับ กว่าจะได้นะ ถ้าใครทักมาตอนนี้นะ
สั่งกันมานะคะเดี๋ยวพอถ้าเข้าหน้าเทศกาลแล้วเจ๊เล็กอาจจะหยุดรับหิ้วไปเลยนะคะ
อ่ารีบ ครับ อ๋อ พอเทศกาลแล้วอาจจะพักเลยนะครับ
นะบอกก่อนเลยค่ะ สั่งได้สั่งกันนะคะ
อ่า ออเดอร์กันมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ที่ Facebook พี่ซันธัญชนันท์สีทองใต้คลิปนะครับ ทุกคน ก็โอเคครับ สำหรับวันนี้ฟุกเองก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจ๊เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ